สวัสดีค่ะทุกคน คลาสที่ หก แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง if กับ ifs นะคะ คล้ายๆกับ sum if แต่ว่าไม่ใช่นะคะ สูตร if เนี่ยนะคะ ก็เป็นสูตรที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากๆในคนที่ใช้ Excel นะคะ if เนี่ยมันแปลว่าถ้า เออ มันคือเป็นการใช้เงื่อนไข ถ้าอะไรบางอย่างอะถ้าตรงเนี้ยเป็นจริงอะอีกอย่างหนึ่งอะมันจะเราจะให้มันเป็นอะไร แล้วถ้ามันไม่จริงอะเราจะให้มันเป็นอะไร ถ้าเลขที่เราต้องการตรงเนี้ยมันน้อยกว่าห้าเนี่ย เราต้องการให้เราเขียนว่าน้อยกว่าห้า แต่ว่าถ้าเลขตัวเนี้ยมากกว่าห้า เราก็จะให้มันเขียนว่ามากกว่าห้าอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปว่าสมมุติว่าถ้าเรามีเงื่อนไขอย่างหนึ่งแล้วเงื่อนไขนั้นเป็นจริง เราจะให้มันแสดงผลว่าอะไร ถ้ามันไม่เป็นจริงเนี่ย หรือว่าเป็น false เราจะให้มันแสดงผลว่าอะไร เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย สมมุติว่าเราเป็นคุณครูเราอ่ะอยากจะทำให้ตัวเลขที่มันหนึ่งถึงแปดสิบเนี่ยมีคำว่าตก แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นคำว่าผ่านนะ เราก็มาพิมพ์ว่า if วงเล็บเปิด logical test คือเราจะใช้ตัว หกสิบเก้า เนี่ยแหละ แล้วก็ใส่เงื่อนไขด้วย คือถ้าตัวเนี้ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ เนี่ย เราจะให้เขียนว่าตก ตก เวลาที่เรา ถ้าเราจะเขียนเป็นคำพูดแบบเป็น เป็นคำพูดอะเราก็ต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูไว้ด้วย ไม่งั้นมันจะไม่อ่านค่านะคะ สมมติว่าถ้าตัวเลขเนี้ยมันเป็น เก้าสิบ ก็คือไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขแรก เราจะ value if false เนี่ยก็คือถ้า logical test ของเราเนี่ยผิด มันก็จะให้เขียนว่าผ่าน ใส่ฟันหนูด้วย ผ่าน แล้วก็วงเล็บปิด กด enter ตึ้ง แบบนี้นะคะ เราก็จะไม่ต้องมาแบบมานั่งเล็งนะคะว่าใครตกใครผ่าน คือเราให้ Excel มันตีความมาให้เลยว่า เออ ใครผ่าน แล้วเราก็อาจจะมาใส่ฟิลเตอร์ว่า เออ คนนี้ผ่าน คนไหนตกบ้าง อะไรอย่างนี้ จะได้มาสอบซ่อมนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็เป็น if แบบที่สอง ก็คือเป็น if แบบหลายเงื่อนไข สมมุติว่าเรามีสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือหนึ่งถึงแปดสิบเนี่ย ให้เขียนว่าตก เงื่อนไขที่สองก็คือ แปดสิบเอ็ด ขึ้นไปอ่ะ ให้เขียนว่าผ่าน เราก็มาเลย if s logical test อันนี้ comma value if true value if true ยังไม่ได้ใส่เงื่อนไข น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ เนี่ย ให้เขียนว่าตก โอเค ต่อไปอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ ถ้า b b สอง มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบเอ็ด จะให้เขียนว่าผ่าน แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ มาดู อุ้ย ตกหมดเลย นี่ผ่านผ่านผ่าน ก็สำหรับสูตร if ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครเห็นว่าสูตรนี้สามารถเอาไปปรับใช้เพื่อแบบลดเวลาการทำงานได้ หรือว่าทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นะคะ ก็ลองเอาไปทำดูได้เลย พบกันใหม่คลาสหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับ Excel Your Life คลาสที่ เจ็ด แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการลิงก์แบบไฟล์ต่างๆค่ะใน Excel คือการที่เราลิงก์ไฟล์เนี่ยมันหมายความว่ายังไง เวลาที่เราแบบอยู่ใน Excel ใช่ไหมคะ แล้วแบบสมมุติถ้าเราลิงก์เซลล์เซลล์หนึ่งอะไว้กับไฟล์อะไรก็ได้ข้างนอกที่ไม่ใช่อยู่ใน Workbook ของเรานะคะ เราจะสามารถกดตรงเนี้ยแล้วให้มันลิงก์ไปกับไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าไฟล์ Excel อันอื่นได้เลย คือเราไม่ต้องแบบว่าปิดหน้าจอขึ้นมาแล้วก็มากดว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็เออกลับไปอีกรอบนึงนะคะ เสียเวลาไปหนึ่งนาทีนะคะ อันนี้ก็เป็น trick ที่มันรู้สึกแบบ work มากๆนะคะ ในการใช้งานของเรา อย่างนุ่นก็เป็นคนติดตามหนี้สินใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนแรกๆที่เรามาทำงานก็ไม่ได้มีแบบข้อมูลเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้ว่าต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้างหรออะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยรู้อะไร แต่พอทำไปเรื่อยๆแล้วนะคะ จะรู้สึกว่ามันมีข้อมูลหลายอย่างนะคะ แล้วก็รายละเอียดเยอะ ให้เราต้องแบบเหมือนต้องเก็บไว้อะเพื่อที่เราต้องเอามาดูหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราตรวจสอบนะคะว่าใครจ่ายเงินยังไม่จ่ายเงินเนี่ยนะคะ ลูกค้าจ่ายเงินหรือยังเนี่ย มันต้องมีการเช็คกับอย่างหนึ่งที่ชื่อว่า invoice ค่ะ invoice ก็เหมือนเป็นหลักฐานในการจ่ายเงินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เหมือนต้องเก็บ invoice ตรงนั้น แล้วเราก็ต้องดูว่าใครจ่ายเงินไม่จ่ายเงิน เราก็เลยเอา invoice นั้นมาลิงก์ไว้ใน Excel ของเรานะคะ ซึ่งแบบว่ามันทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นมากๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราดูดูดูปุ๊บ อ่ะ เอ้ย แล้วเขาจ่ายตังค์ยัง ก็กดเข้าไปดู invoice เลยอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเราเป็น Google หรือเปล่านะคะ คนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาที่หน้า Excel แล้ว เวลาที่เรากดลิงก์เนี่ย เราก็จะไปเลือกเซลล์ไหนก็ได้นะคะ เราก็อาจจะเขียนไว้ว่าอันนี้มันเป็นลิงก์ของอะไรนะคะ แล้วเราก็กด Control K เข้าไปค่ะ มันก็จะให้เราเลือกไฟล์นะคะ แบบว่าเป็นไฟล์ Excel หรือว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือเป็น เอ็ม พี สี่ ยังไง ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ แต่อันนี้เราจะใช้ไฟล์เป็นไฟล์ Excel เนาะ ก็โอเค แล้วเราก็เวลาที่เราคลิกนะคะ ก็คลิกเข้าไปอย่างนี้เลย เหมือน Google เลยนะคะทุกคน ก็กดเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลย แบบง่ายมากๆนะคะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะคะ ก็สิ่งหนึ่งที่ควรระวังเวลาที่ใช้ Control K อันนี้นะคะ คือ ถ้าสมมุติเราย้ายไฟล์ไปที่อื่นอย่างเงี้ย แบบสมมุติตอนแรกเราอยู่ที่ Desktop ไฟล์เราอยู่ Desktop แต่ว่าเราย้ายไฟล์ที่เราเลือกเนี่ยไปอยู่ตรง Drive C อย่างนี้นะคะ มันก็จะหายไปเลยค่ะ คือเวลากดเข้าไปนะคะ มันก็จะไม่เจอเพราะว่ามันเปลี่ยนสถานที่ของไฟล์ไปแล้ว นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ควรระวัง เพราะว่าถ้าสมมุติเราย้ายแล้วเราก็ต้องแบบมาเปลี่ยนลิงก์ด้วยเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบ Excel มันไม่รู้ว่าเออไฟล์ของเรานี่ย้ายบ้านไปอยู่อำเภออะไรแล้วอย่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครเห็นว่าเออไอ Control K เนี่ยหรือว่าการลิงก์ไฟล์เนี่ยมัน work นะคะ ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ตามสะดวกนะคะ พบกันใหม่คลาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กลับมากับ Excel Your Life คลาสที่ แปด แล้ว เสื้อตัวเดิมนะคะ คลาสนี้นะคะก็เป็นคลาสที่สำคัญมากๆสำหรับ คิว ซี หรือว่าแม้แต่แผนกต่างๆนะคะ เพราะว่าคลาสนี้เป็นคลาสที่แบบเป็นจุดเริ่มต้นของคอร์ส Excel Your Life ที่เรากำเนิดขึ้นมานะคะทุกคน มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Find and replace เออ Find and replace ก็เหมือนแบบเป็นการหาค้นหาว่าในไฟล์ Excel ของเราเนี่ย มันมีคำนี้อยู่ตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีคำว่าหนูอยู่สอง สองชีตแบบนี้นะคะ แล้วเราจะลองมาดูคำว่า replace อ่า นี่ เวลาที่เรากด replace มาแล้วนะคะ เราก็จะถาม มันถามว่าเราจะให้หาคำว่าอะไร เราบอกว่าหาคำว่าหนู เสร็จแล้วเราจะ เอ่อ แทนที่คำว่าหนูว่าอะไร เราก็แทนที่คำว่าหูแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กดว่า replace all ค่ะ replace all ก็คือเนี่ย เราหาเนี่ย within workbook คือทั้ง workbook หรือจะเอาแค่ worksheet หน้าเดียวก็ได้นะคะ แต่ของเราทั้ง workbook เราก็กด replace all ไปค่ะ ทีนี้มันก็จะบอกว่า all done นะคะ คือมันแทนที่คำว่าหนูให้เราไปสองอันแล้ว โอเค เพราะว่ามันมีทั้งหมดสองอันนะคะ ก็พอเรามาดู อ้าว เมื่อกี้เป็นคำว่าหนู ตอนนี้มันเป็นคำว่าหูแล้วนะคะ ทั้งสองอันเลย อันนี้นะคะ ก็เป็นฟังก์ชันช่วยชีวิตมากๆนะคะสำหรับ คิว ซี หลังจากที่เราแบบ find and replace นะคะ จากการใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วันครึ่งนะคะ ในการหาคำว่าหนูเนี่ย มันก็เหลือเพียงแค่ประมาณ ห้า นาทีก็เสร็จแล้วนะ มีเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนเคยมีความสงสัยไหมคะว่าทำไม เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเวลาเราซื้อของเนี่ยเขาต้องมีการยิงบาร์โค้ดด้วย แล้วทำไมทุกคนในประเทศเนี่ยต้องแบบมีหมายเลขบัตรประชาชนและหมายเลขพาสปอร์ต อย่างแรกเลยนะคะ มันทำให้การคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้น เพราะว่าใน Excel เนี่ยมันมี ฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ชื่อว่าฟังก์ชัน Vlookup ถ้าเราไม่มี Vlookup เนี่ยแล้วเวลาเราขายของชำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็แบบต้องมาจดใช่ไหมว่าเอออันนี้เท่าไหร่ แล้วก็แบบกี่อันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามี Vlookup อะเราก็แค่แบบกดติดติดติดเท่านี้นะคะ มันก็จะแบบดึงข้อมูลทั้งหมดขึ้นมาเลย แล้วมันก็จะคำนวณอะไรให้อย่างง่ายดายเวลาที่เราแบบไปเซเว่นทำให้เวลาเรามี Vlookup ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันทำให้ Excel อ่ะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วเราสามารถแบบตัดสต็อกได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ อย่างที่สองก็คือมันทำให้ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ภายใต้การควบคุมได้ค่ะ ลองนึกภาพสมัยก่อนที่เราไม่มีแบบหมายเลขบัตรประชาชนใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราไม่มีหมายเลขบัตรประชาชนอย่างเงี้ย เวลาสมมุติว่ามีใครเป็นฆาตกรคนหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ย้ายไปอยู่อีกเมืองนึงอ่ะ อีกเมืองนั้นก็ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใคร และเขาเคยทำอะไรมานะคะ เขาก็จะแบบไม่โดนจับใช่ไหม ซึ่งอาจจะทำให้เขาอ่ะไปทำผิดอีกได้ แล้ว Vlookup เนี่ยมันคืออะไรนะคะ Vlookup เป็นฟังก์ชันหนึ่งใน Excel ซึ่งมันจะเป็นการแบบดึงฐานข้อมูล เวลาที่สมมุติว่าเราลิงก์ว่าเลข เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อย่างเงี้ย ไว้กับสมมุติว่าบัตรประชาชนชื่อ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อย่างนี้ใช่ไหมคะ พอเราลิงก์ไอ้ Vlookup กับเลขเนี้ย การที่เราไปเพิ่มฐานข้อมูลในที่ที่เดียวนะคะ สมมุติว่าเราไปเพิ่มฐานข้อมูลอีกที่นึง แล้วเหมือนเวลาเราไปพวกสถานที่ราชการต่างๆนะคะ แล้วเราก็เอาบัตรประชาชนให้เขาเนี่ย เขาก็จะรู้หมดเลยว่าเราเคยไปทำอะไรมา บ้านเราอยู่ที่ไหน พ่อแม่เราเป็นใครอะไรแบบนี้นะคะ Vlookup เนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีความแบบแอบมึนงงนิดหน่อยนะคะ ถ้าเทียบเทียบได้กับเอ่อเลเวลของ sum if นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง โอเค ตอนนี้นะคะเราจะสมมุติเหตุการณ์ว่าเรากำลังจะเอ่อคิดค่าแรงของคนทำงานนะคะ แล้วโดยการใช้ Vlookup อย่างแรกนะคะก็คือเราต้องสร้างฐานข้อมูลก่อน ฐานข้อมูลเนี่ยอันนี้ก็คือแบบเป็นสมมุติเนาะว่ามีชื่อนามสกุลค่าแรงต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็รหัส รหัสนี้ที่เราจะเอาไว้ Vlookup นะคะ ก็คือเอาไว้แบบหาว่าเออถ้าเราพิมพ์รหัสนี้เข้าไปเนี่ย เดี๋ยวข้อมูลพวกนี้จะขึ้นมานะคะ ก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ Vlookup ก็เราก็จะมาพิมพ์ Vlookup ตรงชื่อนะคะ เพราะว่าเราต้องการหาจากรหัสใช่ไหม แล้วก็เขียนว่า Vlookup วงเล็บเปิด lookup value ก็คือสิ่งที่เราจะใช้หา เราใช้รหัสในการลิงก์นะคะ ก็แล้วก็กด เอฟ สี่ ให้มันเอาแค่คอลัมน์นะคะ ให้มันไหลลงใช่ไหม แล้วก็เอ่อคอมมานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปดู table array table array เนี่ยก็คือเป็น ตารางที่เราจะหามาเนี่ยเนี่ยนะคะ เราก็ไปดูตรงนี่เลย ครอบไปเลยนะคะ สมมุติว่ามีอยู่หมื่นชื่อก็ครอบไปหมื่นชื่อเลยเนาะ แต่ตอนนี้เรามีอยู่แค่สี่ชื่อก็เอาเท่านี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบดูแบบลายตามาก โอเค แล้วก็กดคอมมาเมื่อกี้ล็อกเซลล์ไปแล้วนะ แล้วก็คอมมานะคะ ทีนี้เวลาที่เขานับคอลัมน์ index number เนี่ย คือเรานับจากอันเนี้ยอันที่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วอันเนี้ยเป็นอันที่สอง ก็คือเวลาที่เราใส่ชื่อเนี่ย เราก็จะใส่เป็นเลขสอง ต่อไปเราก็กดคอมมาแล้วก็ range lookup true ก็คือแบบหาแบบคร่าวๆนะคะ คือเลขที่มันใกล้เคียงอ่ะก็สามารถตีเป็นอันนี้ได้ แต่ว่าถ้า false เนี่ยคือเราจะเอาแบบเป๊ะๆเลยนะคะ หรือว่าการใส่เลขศูนย์ ถ้า true ก็ใส่เลขหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้เราจะเอาแบบศูนย์เลย เอาแบบเป๊ะๆ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ สิ่งสำคัญเลยเวลาที่เรา Vlookup เนี่ยนะคะ คือเราต้องแม่นในการที่เราเอามาค้างไว้อีกหน้าหนึ่งนะคะ เราเอามาค้างไว้หน้านี้ปุ๊บ แล้วบางทีการเปลี่ยนหน้าไปมาแล้วเราลืมคอมมาเนี่ย มันก็จะทำให้แบบเลขมันเปลี่ยนไปนะคะ คือเราต้องมีความระวัง แล้วก็กด enter จากหน้านี้ได้เลย enter ปุ๊บ มันจะเป็น เอ็น เอ แบบนี้นะคะ ก็เราลองมาใส่ A ศูนย์ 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 หนึ่ง แล้วก็กด enter นะคะ เห็นไหมแบบนี้ชื่อมันก็จะมาหมดเลย ทีนี้นะคะ เราก็แค่ลากอันนี้มาทางขวามือ และเปลี่ยนตรงคอลัมน์ที่เราบอกว่าเป็นสองใช่ไหมเป็นสาม แล้วก็อันนี้ก็เป็นสี่ แล้วอันนี้ก็เป็น งั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน <laughs> อันนี้แทนก็ได้อ่ะแบบนี้นะคะ ต่อไปก็คือสมมุติว่าถ้าเราแบบอยากจะใส่เป็นจำนวนชั่วโมงใช่ไหมคะ สมมุติว่าเขาทำงานแปดชั่วโมงเนี่ย แล้วเราก็เอามารวมก็คือเอาอันนี้ล็อกเซลล์นิดหน่อย แล้วคูณกับอันชั่วโมงนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ข้อมูลทั้งหมด เวลาที่เราพิมพ์ เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง เนี่ย คนนี้ก็จะขึ้นมาเลย เอ ศูนย์ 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 สาม นี่ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป นี่แบบนี้นะคะ เราก็แค่ใส่แค่ชั่วโมง แล้วทุกอย่างก็จะคำนวณมาให้เราเรียบร้อย แต่ว่าถ้าใครคิดว่าเออไม่อยากให้มันมีตัว เอ็น เอ ตรงนี้เลยนะคะ เราก็สามารถใช้สูตร if error ได้ค่ะ ก็พิมพ์ไปในสูตรว่า if e r r o r วงเล็บเปิด แล้วก็ อันนี้คือถ้ามัน error อ่ะ เราจะให้มันเป็นไม่ใส่อะไรเลย ก็คือใส่ฟันหนู แล้วก็จริงๆเราคือแบบไม่มีอะไรเลย ก็คือใส่ฟันหนูสองอัน แล้วก็วงเล็บปิด กด enter แบบนี้นะคะ แล้วลองกดลงมาเห็นไหม ตอนนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว ถ้าเราต้องการแก้หมดเลยก็ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือใส่ใส่ก็คือใส่ if error เข้าไปนะคะ แล้วก็แค่นั้นเลย แล้วก็กดให้มันลงมาตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็ใครชอบก็ลองเอาไปใช้กันได้นะคะ
สำหรับใครนะคะที่คิดว่า Vlookup เนี่ยเออสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการลงข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ ให้มันรวดเร็วขึ้นในการทำงานเนี่ยก็สามารถเอาไปลองลองใช้ดูได้เลยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แต่ว่าถ้ายังทำไม่ได้ก็ไปโหลด Excel มาลองนั่งทำดูนะคะ ก็คือทำสัก สองสาม รอบอะเราก็จะพอเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันทำงานอย่างนี้ จะได้แบบลดเวลาการพิมพ์ข้อมูลซ้ำๆได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่คลาสหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ